Pick a card ข่าวดีอะไรที่คุณจะได้รับในเร็วๆนี้นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอทรายทำนายไพ่ยิปซี วันนี้อาจารย์มีไพ่ให้เลือกอยู่สามกองด้วยกัน คือกองที่หนึ่ง กองที่สอง แล้วก็กองที่สามนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีๆเนาะ พลังงานนะคะ อาจจะเป็นพลังงานของคุณหรือเป็นพลังงานของใครก็ได้ เกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังเลือกกองไม่ได้ก็ stop ไว้ก่อนเนาะ ขอให้เพื่อนๆได้รับพลังงานบวกๆทุกคนเลยค่ะ มาดูที่กองที่หนึ่งค่ะ อ่ะ กองที่หนึ่งนะคะ สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้นะคะ The Tower พระราชินีถือไม้เท้าหนึ่งถ้วย เหมือนกับว่าตีไปได้สองกรณีนะคะ คุณจะได้เจอคนที่ถูกใจแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะคะ แบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัว หรือคนที่คุณกำลังรอคอยเขาอยู่ในตอนนี้ เขาจะกลับมาโดยที่คุณไม่ตั้งตัว ไม่ทันคาดคิด ไม่ทันเตรียมใจ คนที่คุณรอคอยมาทั้งชีวิตของคุณนะคะ เขาจะกลับมาโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะ มาดูกองที่สองนะคะ อืม The Fool นะคะ สามไม้เท้าแล้วก็หกถ้วย อ่ะ มีโอกาสนะคะ ที่จะได้เดินทาง ท่องเที่ยว มีความสบายอกสบายใจ มีโอกาสที่จะได้มีไอเดียใหม่ๆ ได้งานใหม่นะคะ หรือว่าได้โยกย้ายได้เดินทางนะคะ และอีกกรณีหนึ่งนะคะ ก็คือคน คนที่คุณกำลังรอคอย หรือคนที่เขาคุณแอบส่องแอบดูเขาเนี่ยนะคะ หรืออาจจะมีการได้คืนดีกับคนรักเก่า หรือว่าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์เก่าๆของคุณ เพื่อนสนิทของคุณที่หายไปนานนะคะ เขาอาจจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ สำหรับกองที่สอง มาดูกองที่สามจ้า กองที่สาม มีโอกาสที่จะได้งานใหม่งานดีนะคะ มีโอกาสได้เดินทาง มีคนอุปถัมภ์ สำหรับใครที่อยากจะศัลยกรรมบอกเลยนะคะ ทำเลยนะคะ มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆของคุณเร็วๆนี้ คุณมีโอกาสที่จะได้ทำศัลยกรรมนะคะ แล้วก็คนที่อยากจะได้งานเกี่ยวกับงานต่างประเทศนะคะ มีโอกาสที่จะ มีโอกาสได้ทำงานต่างประเทศนะคะ ได้เดินทางไกลนะคะ มีลู่ทางของต่างประเทศหรือ เอ่อ คนที่หวังในเรื่องของการตั้งครรภ์นะ มีโอกาสที่จะมีบุตรนะคะ มีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ กองที่สามเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่คุณบูชาคุณนับถือ ท่านอาจจะให้โชคให้ลาภคุณในเร็วๆนี้นะคะ สำหรับใครนะคะที่เลือกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอให้ฟังเพลินๆ แล้วก็ขอให้คนที่ได้ฟังคลิปนี้นะคะ ก็มีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทุกๆคนเลยค่ะ